สวัสดีครับทุกคนหมอการนิมิตสุขนะครับวันนี้เรามาอยู่ กันกับพลังนิมิตดีๆที่ช่วยนำทางชีวิตของเราให้ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและมีความสุข สัปดาห์นี้พลังแห่งจักรวาลได้เปิดประตูวันใหม่ให้กับเราชาววันเสาร์ได้สัมผัสกับความหมายที่ลึกซึ้งของการเติบโตความมั่นคงและการเยียวยาจิตใจ พลังงานเหล่านี้จะอบอุ้มเราไว้ให้เราพร้อมรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้มแข็ง และร่มเย็น เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่สามใบจะบอกอะไรเราบ้าง เริ่มจากใบแรกนะครับ ใบเนี้ยบอกเลยว่าเป็นตัวแทนแห่งความมุ่งมั่นและความจริงจังและความอดทนเหมือนเรากำลังสร้างรากฐานอะไรบางอย่างให้มั่นคง เขาจะก้าวไปอย่างข้างหน้าช้าๆและมั่นคงในทุกย่างก้าวเขาเป็นคนทำงานหนักทุ่มเทและมีความรับผิดชอบ ใบที่สองไพ่ใบนี้คือสุดยอดแห่งอำนาจ เป็นผู้กำหนดทิศทางของชีวิตตัวเองได้มีความเป็นผู้นำสูงมีระบบระเบียบและสามารถจัดการได้ทุกสิ่ง ไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่ราชาถ้วยไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนแห่ง อารมณ์ ความรู้สึกที่มั่นคงความเมตตาและการเยียวยา เอาละครับเมื่อเรารู้จักไพ่ทั้งสามใบแล้วเรามาดูกันทีละด้านเลยว่าพลังนิมิตจากไพ่เหล่านี้จะบอกอะไรกับเรา ด้านการงานบอกเลยว่าช่วงนี้เหมาะสุดๆในการลงมือทำอะไรใหม่ๆหรือสานต่อโปรเจกต์ที่เราตั้งใจไว้ เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนหรือคุณเองก็จะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพความเป็นผู้นำออกมาให้ชัดเจน ถ้ามีงานใหม่ๆเข้ามาหรืออยากเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆให้ลุยเลยนะครับแต่ต้องทำด้วยความรอบคอบและอดทนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วผลลัพธ์จะดีขึ้นเองครับ ส่วนด้านการเงินเป็นช่วงเวลาที่เงินทอง จะมั่นคงขึ้นจากความพยายามการทำงานหนักของคุณ ใครที่กำลังวางแผนเรื่องการลงทุนหรืออยากเก็บเงินสร้างฐานะช่วงนี้เหมาะมากๆเลยครับ แต่ที่สำคัญ คือต้องอดทนและไม่ผลีผามไม่รีบร้อนผลตอบแทนจะค่อยๆงอกเงยขึ้นมาอย่างมั่นคงส่วนเรื่องความรัก ใครที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตาและความอบอุ่นต่อกันจะมีการสื่อสารกันด้วยใจมากขึ้นเข้าอกเข้าใจมากขึ้น ทำให้รักแน่นแฟ้นขึ้นอีกส่วนคนโสดบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณจะเปล่งประกายออกมาจากความใจดีความเมตตาและความสุขุมของคนมีโอกาสเจอคนที่เข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งหรือคนที่สามารถมอบความรักที่อบอุ่นและมั่นคงให้คุณได้ ด้านสุขภาพ ไพ่ทั้งสามใบนี้บอกว่าช่วงนี้ร่างกายมีความแข็งแรงและจิตใจที่มีความมั่นคงแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ไพ่ใบ หนึ่งบอกคุณว่าคุณควรที่จะต้องหาเวลาพักผ่อนบ้าง โดยการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่นการทำสมาธิฟังเพลงสบายๆ จะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานที่ดีตลอดสัปดาห์เลย โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้คือสัปดาห์แห่งพลังการสร้างสรรค์ที่มั่นคง พร้อมด้วยความเมตตาและปัญญาครับ เป็นช่วงที่เราสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง ทั้งในเรื่องงาน เงิน รวมถึงเรื่องของจิตใจและความสัมพันธ์ หมอการอยากให้ทุกคนใช้พลังงานเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ คำคมประจำสัปดาห์ ปัญญาจักนำทางสู่ความมั่งคั่งอันยืนยง ดุจหินผาตั้งตระหง่าน ท่ามกลางธารแห่งความเมตตา และนี่คือพลังนิมิตที่หมอ Karn Nimitsuk ได้เห็นสำหรับสัปดาห์นี้ หวังว่าทุกคนได้รับพลังงานดีๆ และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุข และเต็มไปด้วยพลังงานบวกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ หมอ Karn Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง